สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์ม
ประมวลฟาร์มครับ
ประมวลฟาร์มนะครับ
อำเภอปากช่องครับผมจังหวัดนครราชสีมาครับ
อำเภอปาก จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้อยู่กับพี่อะไรนะครับ
ธวัชชัยครับผม
พี่ธวัชชัยนะครับ พี่ธวัชชัยเอาวัวมากี่ตัวครับพี่วันนี้
สองตัวครับ
เอาวัวมาสองตัวนะครับ
มีหนึ่งตัวนั้นหนึ่งตัวครับ
ครับผม ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
น้องส้ม
น้องส้มนะครับ
ส้มโอครับผมส้มโอ
น้องส้มโอเป็นลูกของ
มาริโอครับ
เป็นลูกของเจ้ามาริโอนะครับผมกับ
แม่แดงกาฬสินธุ์
แม่อะไรนะครับพี่
สายแดงกาฬสินธุ์ครับ
แม่สายแดงกาฬสินธุ์นะครับผม ตัวนี้ได้กี่เดือนแล้วครับพี่
หกเดือนครับ
หกเดือน
ครับผม
หกเดือนนะครับพี่ ตัวนี้ได้หกเดือนนะครับพี่ พี่ธวัชชัยเอามาประกวดใช่ไหมครับพี่ตัวนี้
ใช่ครับผมเอามาประกวดครับ
ครับ จะเป็นในรุ่น
แรกเกิดถึงหกเดือนครับ
รุ่นแรกเกิดถึงหกเดือนนะครับพี่
ครับ
วัวตัวนี้จะมีลักษณะเด่นตรงไหนบ้างครับพี่
หัวสวยครับ
หัวสวย
พิมพ์หูได้
พิมพ์หูได้นะครับ ขออนุญาต
สีสีจัด
สีจัดนะครับพี่
ครับ ดูพิมพ์หูได้เลยครับ
ครับ
สีจัดตำแหน่งหนอกตั้งตรง
ตำแหน่งหนอกตั้งตรงนะครับผม
ครับ ลำตัวยาว
ลำตัวยาว
หนอก ขาดี
กกขาดีนะครับ ขาดีนะครับผม ขาดีมากครับ
ดูได้เลยครับสรีระช่วงข้อ
โอเคครับพี่ เรามาดูตัวที่สองกันเลยครับผม ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองยอดเยี่ยม
ตัวนี้เป็นวัวเพศผู้นะครับผม
ครับผม
เพศผู้ เป็นลูกของ
มาริโอเหมือนกันครับ
เป็นลูกของมาริโอนะครับ
แม่สายเดอะคิง
แม่สายเลือดจริงนะครับ ชื่อ ชื่อน้องอะไรครับ
ยอดเยี่ยมครับ
ชื่อน้องยอดเยี่ยมนะครับผม เป็นวัวแดงนะครับผม พี่นำมาประกวด ในรุ่นอะไรครับ
แรกเกิดถึงหกเดือนครับ
แรกเกิดถึงหกเดือนเหมือนกันนะครับผม เป็นวัวเพศผู้นะครับผม แรกเกิดถึงหกเดือนนะครับผม หูยาวมากเลยครับ ดูนะครับผม เดี๋ยวมาดูท้ายกันเลยครับ
สีดีสีแน่น
ครับ
เฮาได้
ลูกของเจ้ามาริโอนะครับ
กัน
ครับพี่ครับพี่ธวัชชัยฝากเบอร์ให้พี่น้องหนะครับเผื่อพี่น้องสนใจเข้าเยี่ยมชมที่ฟาร์มนะครับผม
ธวัชชัยขอแนวกลางครับ ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ครับเนมครับผมชื่อเล่น
ครับศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์ครับ
ห้าเจ็ดศูนย์นะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับเยี่ยมชมได้ที่ฟาร์มเลยนะครับผมชมตัวเป็นๆอยู่ที่
หนองแปนครับ
อยู่ที่หนองแปน
ตลาดหนองแปนอำเภอกำลาไสยครับ
ตลาดหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ